นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นาติตังพยามานาคายาภินัง นาคาสาตุโนปันเต ยามายามากายามวาจาจิตตังอหังวันทาปุชงนาคราชวิสุทธิเทวาโปเช มิ พญา ภุชงค์นาคราชนาคาวิสุทธิเทวามหาทานบารมี บารมีพระสนใจ จอมไทยบาเทาเพิงเก้าล้นกระหม่อม ความสาดุดี เสผู้ชงจอมไทย
อันว่าโตฝูงคาคือกระถางดวงประทีป จิตใจใสดังน้ำทั้งไตได้หุงเฮือง เกษาผมเกตเก่าเทียมดอกมาลาขัดสมือทั้งสิบต่างเทียนต่างไต อันว่าหูสองกำขอถวายพุทธบาทขอให้เป็นดังเข้าพนังป่าดอกวางกวยจักขุกรรมตาเทียมทั้งสองหน่วยขอให้เป็นดังผู้ได้ตรัสรู้มา
จอน จอน เอาไว้ ให้จัดตามเอา
วานเมตังสเมเประเทจะคาเมตรุวนะสันติเกยังมุนิวระวจนังสาทโวเมสุนัน โต พุทธสวดานมาช่วย
ที่ได้จารึกและที่ได้ สัจจะสัญญากับสถานที่กับปู่ขุนเดชภูมิสถานเจ้าที่ตรงนี้ว่าสิได้จัดสร้างองค์ปู่พญาอนันตชัยยนาคราชและแม่ยายาวดีนาคราชบัดนี้ท่านดอกเตอร์อานนท์แสนนาทีตรงนี้ตลอดจนออกตนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายผู้ข้าแน่ย่านทิพย์ย่านธรรมสายย่านบารมีเจ้าปู่ศรีสุทโธแห่งวังหน้าชินคำชะโนดบุญหลายจังพ่อบุญหน่อยบ่เห็นมายืนต่อหน้าพระพักตร์ทั้งสองพระองค์นี้เป็นสายทิพย์สายธรรมและสายย่านบารมีเป็นตัวแทนลูกหลานสายย่านปู่ศรีสุทโธ ถวายเครื่องสักการะบูชา มีบายสีบารมีสามชั้นบายสีธรรมจักรบายสีเทพบายสีพรหมบายสีปากชามพอชาต่อปรุงอนันตชัยนาคราชและแม่ยายาวดีณสถานที่ตรงนี้ ขอบารมีแห่งปู่ฤาษีขุนเดชซึ่งสถานที่ตรงนี้ข้าพระเจ้าบ่ได้ความได้กายข้าพระเจ้าบ่ได้เหยียบได้ยำข้าพระเจ้าบ่ได้คมได้ง่าขออนุญาตอธิษฐานและอธิษฐานจิตให้เป็นมหามงคลให้เป็นสิ่งสำคัญที่บรรจุดวงจิตดวงใจบรรจุดวงธรรมดวงบารมีลงในวรกายของพญาอนันตชัยยะทิวาทโนเอวังตวะวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราจิตปันรังเกสีเสปทาวิโปคะเรอภิเสก หิเมชาพยาปุตเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะอปาทะเกหิเมเมตังเมตังทิปาทะเกหิเมจตุปะเทหิเมเมตังเมตังพหุปะเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสิมามังหิงสิทิปาทะโกมามังจตุปะโทหิงสิมามังหิงสิพหุปะโทสาเพสัตตาสาโนรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวิชัยชัยธรณีตะเรนสทาสุชัยยาชัยชัยธรณีสาตินสทาชัยชัยมังคลาลัญญาภวะเคชัยทิมารวะอินโทจาเวนะเตโยจากุเวโรวนาโรปิจาอาคิวายโย จะปาชุนโหกุมารโรอัตถรตโกอัฏฐารสะมหาเทยตถาพรหมคณาเทวคณาสุปันนคณานาปริตังเมตัญจะญาติโยมและเจ้าภาพสาธุชนทั้งหลาย มาร่วมจิตดวงใจเป็นหนึ่งเดียวกัน ร่วมกันบรรจุดวงจิตดวงใจดวงบารมีต่อปู่อนันตยชัยยะ
คุณมารพิน และญาติธรรมทั้งหลาย ด้วยฝ่าพระบาท ด้วยความจงรักภักดีต่อชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ ขอให้ข้าพเจ้า ได้เข้าเฝ้านั่งใกล้แทบเบื้องพระบาทต่อหน้าพระพักตร์แท่นอาจพระคุณได้สดับรับฟังสัจธรรมจากพระโอษฐ์ ให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายได้มีวุฒิภาวะอัตภาพภาวัง รู้เช่นเห็นชัดประจักษ์แจ้งเห็นจริง กระจ่างแจ้งซึ่งมรรคผลบรรลุด่วนฉับพลันขออาราธนาพระพุทธบารมีพระทัสสะทศพล พระสมติงสะพระบุพเพนิวาสาพระกตะบุญญกตาพระปุญญาทานังพระปุญญศีลัง หยาดเยื่อสายใย หล่อเลี้ยงลำเลียงในธาตุในขันธ์ในชีวิตของปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายให้ได้สะสมสมจิตสมจิตสมใจสมจิตจำนง สมจิตประสงค์สมจิตปรารถนา
ข้าขอนบนอบนิ้วขันยกขึ้นเหนือเสียงบูชาคุณบุญกุศล ให้ทางดอกทางนี้ความบดีขอให้ยับขึ้นย้าย นี่ห่างออกจากกายสื่อว่าโรคาภัยให้ห่างหายดอกไก่เนื้อ แม่นเจ็บหัวปวดท้องเป็นไข้ กายวาจาจิตตังประนมมือบูชา ปูกายวาจาจิตตังประนมมือบูชา ญาขออ้างวันพาสวน